สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้สระเราใกล้เสร็จแล้ว ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสระลูกนี้ เรามาดูหน่อยสิว่าถึงไหนละ ขุดถึงไหนละ ตาตุง โอ้ สวัสดีครับ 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 <laughs> โอ้โห ตาตุง มาเจอตาตุงอยู่นี่อีกแล้ว <laughs> อ่ะ มาดูจารย์อ๋อหน่อยครับ โว้ว อู้ จารย์อ๋อขุดสระได้สวยมากเลยนะ ไม่ใช่พูดเล่นๆ นะทุกคน ดูสิครับ นี่ครับ พวกหินพวกอะไรไม่มีตกครับ ตกก็น้อยมาก อู้ ไหนเรามาดูขอบฝั่งนี้หน่อยสิ ว่าเป็นจั่งใด ก็เว้านิดหน่อย แต่ก็สวยมากครับ สวยมากเลย ฝีมือนี้ระดับอาจารย์ อาจารย์อ๋อ โอ้โห สระใหญ่เลยครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าลูกนู้นครับ ลูกนู้นจะใหญ่กว่า ลูกนู้นจะใหญ่กว่าเยอะเลย โอ้ ดูแบบนี้ไม่มีน้ำนะ ใหญ่มากครับ จะเป็นที่ของคนละเจ้าครับ นู่นเจ้าหนึ่ง อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง ทำไมเขาชอบขุดสระ อ่ะ ไป จารย์อ๋อ ทักทายตาตุงครับ <laughs> โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ จับมือหน่อยเร็ว Shake hand, shake hand. จารย์อ๋อ ตั้งแต่รถมาวิ่งห้าคันนี้ตักแทบไม่ทันเลยครับ ตักไม่ทันเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็มาเก็บ จะเก็บงานแล้ว เอาไปเลย ฝีมือครับ จารย์อ๋อของเรา นี่มาทำคูสระเลย เอา จารย์อ๋อนี่ไม่รอครับ ไม่แต่งรอครับ มาถึงหกล้อมาถึงไม่ต้องจอดรอเลยครับ ตักใส่ตักใส่เลย แต่งทีหลังครับ แต่งตอนว่างๆนะ จารย์อ๋อครับ นี่ครับ มาถึงไม่แต่งไม่อะไรครับ ต้องตักใส่ก่อน รถหายค่อยว่ากัน รถไม่มา ค่อยแต่งครับ นี่ครับ ตั้งแต่เช้าขุดจากนู่น มาถึงนี่แล้ว เร็วไหม ได้คนละกี่เที่ยวแล้วเนี่ย วิ่งสายครับวันนี้ วิ่งงานสาย วิ่งงานสายสักหน่อย จารย์อ๋อนี่ไม่มีผิดหวังครับ ไม่ต้องรอเลย ถ้าเป็นคันใหญ่นี่นะ ได้วันละ 200 เที่ยวแน่นอน ถ้าตักคันใหญ่ครับ ไม่มีมาแต่งรอ ตักเอาอย่างเดียวกันเลย ตลอดเลยนะ แกไม่ค่อยชอบจะแต่งรอเท่าไหร่ แกชอบแบบมาปุ๊บตักใส่ มาปุ๊บตักใส่เลย นี่แหละครับ ได้เที่ยวครับ หกล้อ เอาไปลูกพี่ ขึ้นสบายสบายครับ ไม่เหยียบเลยครับ ขึ้นแบบนิ่มๆไปเลย นี่ กันไหลหน่อย กันไหลหน่อย เอาเสียนิดมาแล้วครับ นี่ ไปทำกันไหลหน่อย เอาเดี๋ยวไหลตกสระ เอามาลูกพี่ แกจะรอให้แมคโครยื่นมือก่อน ค่อยถอย โอ้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเดียวกันกับเสียดีครับ JO8C ครับ แต่จะเป็น คันเร่งไฟฟ้าครับคันนี้ เป็นคันเร่งไฟฟ้า โอ้โห ของน้ำเขียวนี่ไม่มีควันเลยครับ ไม่มีควันเลย แรงดีครับ แรงดี แกจะใส่เสมอจงอางเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ดูไปแล้วงานเหมาน่าจะเสร็จพรุ่งนี้เลยครับ ผมว่าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนครับ ประมาณ 2 วันไป อย่างช้าครับ อ่ะ เต็มแล้ว เออ ไม่ไหวเว้ย ไม่ไหวเว้ย อ่ะ เหยียบ เหยียบ เหยียบนะ จักหน่อย โอ้ ผิดจังหวะนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ